คุณผู้ชมคะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะตัดภาพไปที่สัญญาณสดนะคะที่ทางผู้สื่อข่าวของเราทีมข่าว เจ็ด เอช ดี ออนไลน์น้องก้องเกียรติชัยบุญราโสก็เกาะติดอยู่ในพื้นที่เนี่ยตั้งแต่เกิดเหตุแล้วก็รายงานมาโดยตลอดนะคะตอนนี้บริเวณจุดเกิดเหตุเป็นยังไงบ้างแล้วการพยายามลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตออกมาเป็นอย่างไรน้องก้องคะถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นเวลากว่า สี่ ชั่วโมงแล้วนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพยายามที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นน้องๆแล้วก็ทางคุณครูเนี่ยออกจากรถบัสคันนี้นะครับต้องบอกว่าการทำงานเป็นไปได้อย่างทุลักทุเลนะครับเพราะว่าตัวสภาพอากาศเองก็ดีหรือว่าตัวสภาพของรถบัสเองที่ถูกเพลิงเผาไหม้เป็นความยากลำบากในการที่จะลำเลียงศพทั้งทั้งหมดเนี่ยทั้ง ยี่สิบห้า ร่างนี่นะครับลงมาจากรถบัสคันดังกล่าวซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็มีการเตรียมการไว้หลังจากที่ทยอยลำเลียงร่างของผู้เสียชีวิตลงมาจากรถบัสคันนี้แล้วเนี่ยก็จะนำตัวไปชันสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับซึ่งแผนการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการเตรียมรถบอดี้หรือว่ารถขนร่างผู้เสียชีวิตไว้จำนวนสิบกว่าคันครับซึ่งจะมีการนำร่างผู้เสียชีวิตสองร่างต่อรถหนึ่งคัน จากนั้นก็จะเคลื่อนขบวนขนร่างของผู้เสียชีวิตไปยังที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อทำการชันสูตรพลิกศพนะครับต้องบอกว่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่าในการที่จะพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลในที่เกิดเหตุเลยเนี่ยเป็นไปได้อย่างยากลำบากเนื่องจากว่าสภาพร่างกายหรือว่าสภาพศพเนี่ยถูกเผาไหม้ไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าตาหรือว่ารูปพรรณสันฐานเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆในเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตก็คือคุณครูแล้วก็น้องๆนักเรียนอนุบาลครับขณะเดียวกันเมื่อสักครู่นี้ทางทีมข่าวได้สอบถามนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง มหาดไทยเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่าอยากจะให้ผู้ปกครองเนี่ยที่อยู่จังหวัดอุทัยธานีไม่ต้องเดินทางมาที่จังกรุงเทพมหานครเพราะเดี๋ยวจะมีรถเนี่ยนำร่างหรือว่านำตัวน้องๆผู้ที่รอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้กลับไปที่จังหวัดอุทัยธานีเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แข่งกับเวลาเพื่อที่จะเปิดการจราจรได้อย่างปกติเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้เวลาเลิกงานแล้วก็จะมีคนสัญจรไปอย่างมากที่ถนนวิภาวดีแห่งนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการสูญเสียครั้งนี้ในจำนวนผู้เสียชีวิตนั้นถึงแม้ว่าจะระบุได้ว่ามีการเสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบห้า ศพหรือว่า ยี่สิบห้า คน แต่อย่างไรก็ตามครับในเรื่องของการระบุเอกลักษณ์บุคคลยังไม่สามารถระบุได้ซึ่งต้องรอผลพิสูจน์พลิกศพต่อไปซึ่งจะส่งร่างนี้ไปที่โรงพยาบาลตำรวจต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองที่ดูอยู่ตอนนี้ หากขณะเดียวกันที่จังหวัดอุทัยธานีก็จะมีการตั้งเต็นท์ศูนย์อำนวยการแล้วก็คอยบอกข้อมูลต่างๆนะครับส่วนผู้ปกครองที่มีความเป็นกังวลใจสามารถติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ได้เลยนะครับอย่างไรก็ตามทีมข่าวที่เฝ้าปักหลักอยู่ตรงนี้เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจของเจ้าหน้าที่ด้วยเช่นกันนะครับที่มีการ กระจายการทำงานแล้วก็รอที่จะแข่งทำงานกับเวลาเพื่อที่จะเปิดผิวการจราจรในครั้งนี้นี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่ถนนวิภาวดีแห่งนี้ครับ
น้องก้องเกียรติชัยบุญราโสนะคะ ก็การนำเสนอข่าวนี้คุณผู้ชมเราในฐานะสื่อมวลชนเนาะ
ครับ
การจะนำเสนอภาพไม่ว่าจะเป็นภาพเหตุการณ์อะไรก็ตาม หรือว่าการจะนำร่างออกมาเนี่ยเขาก็มีการเตรียมพื้นที่ตรงนั้นอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าทางน้องก้องเองเนี่ยตลอดการไลฟ์สดนะก็มีการบอกคุณผู้ชมที่รับชมอยู่นะคะ
ครับ
บอกว่าเราจะไม่ถ่ายภาพแบบนั้นให้เห็น จะมีการแพนกล้องไปทางมุมอื่น หรือแม้แต่ทางคุณอนุทินก็ดี คุณอนุทินก็บอกเหมือนกันว่า เรื่องของการนำเสนอภาพต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพที่อยู่บนรถก็ดี ก็ขอความร่วมมือไม่เผยแพร่ ขอความร่วมมือไม่ส่งต่อ ทีมข่าวของช่อง เจ็ด เอช ดี เราก็เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม เราเกาะติดสถานการณ์ เราอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้ว่าเรื่องราวเหตุการณ์เป็นอย่างไร การคืบหน้า การเยียวยาต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ
ก็เกาะติดไปพร้อมๆกับเรานะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ